ชัวร์หรือไม่สิ้นปีมีเฮเพิ่มอีก 2 เดือนแจกเราชนะ 7,000 บาท เช็คก่อนแชร์ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 30 ตุลาคม 2564 ค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ มาตอบคำถามนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่สอบถามกันเข้ามามากมายนะคะ ซึ่งณตอนนี้นะคะ มีข่าวออกมาว่าทางรัฐบาลนะคะ ได้ออกมาตรการออกมาแล้วสำหรับการเร่งเยียวยาประชาชนนะคะ ให้ของขวัญสิ้นปีก็คือ 2 เดือนสุดท้ายนะคะ เดือนพฤศจิกายน 2564 ถึงเดือนธันวาคม 2564 นั่นเองว่าจะมีการแจกเราชนะต่ออีก 2 เดือนก็คือเดือนละ 3,500 บาท 2 เดือนก็ได้ 7,000 บาทนะคะสำหรับข่าวสารนี้นะคะ ซึ่งก็มีแชร์อยู่ใน YouTube และก็ตามเพจต่างๆนะคะ ทางช่องนะคะก็ไปค้นหาข้อมูลมาฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่พ่อแม่พี่น้องควรดีใจหรือไม่ อย่าเพิ่งรีบแชร์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนค่ะ และก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ ให้ท่านอื่นได้รับฟังทั่วกันนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในคลิปต่อไปนะคะสำหรับทางช่องนะคะ ก็ลงข้อมูลข่าวสารเป็นข้อมูลที่จริงเชื่อถือได้ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ สืบเนื่องมาจากกรณีข่าวสารนะคะที่มีการแชร์อยู่ในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือทางเพจ Facebook นะคะ ซึ่งมีข้อมูลที่ทางรัฐบาลนะคะ จะมีการแจกเงินสิ้นปีนะคะ 2 เดือนนะคะ แจกเราชนะต่อเนื่องอีก 2 เดือนนะคะ ให้ประชาชนนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 รอบใหม่นี้นะคะนี้นะคะทางช่องก็มีคำตอบมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ
วัน
ได้ค้นหาข้อมูลมาฝากนะคะสำหรับมาตรการนี้แจกต่อเนื่องเราชนะอีก2เดือนไม่มีนะคะ ทางกระทรวงการคลังไม่มีมาตรการนี้ออกมาค่ะ ยังไม่มีการแจกเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งสำหรับข่าวสารนี้อาจจะเป็นข่าวสารเก่านะคะ ในรอบที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาที่มีการเยียวยานะคะ ซึ่งอาจจะมีการแชร์กันออกมาอีกเรื่อยๆ หรือมีบางช่องนะคะได้ทำข่าวปลอมนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังข่าวสารก่อนแชร์กันด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ถ้าทางช่องนะคะ มีข้อมูลความคืบหน้าในการแจกเงินเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ทางช่องจะนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาตอบคำถามไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ